ย่างหมูพี่น้อง
แกงเห็ดละโงกครับแกงแล้วนะครับ
แล้วพี่ชัย
ยังไงมีอร่อยไหม
ไม่กินเลย
โอ้กล้องนี้ทำไมสวยจัง
นี่นะคะก็ลุงพลกับตาชาญก็นั่งทานข้าวด้วยกันนะคะ
พรุ่งนี้โอ้อยากกินอะไร
เลื่อนเลื่อนมาข้างบนก็ได้น้องเมย์จะได้จะได้นั่งตรงนู้นได้อีกเออ
กล้องแกงเห็ด แกงเห็ด
แกงเห็ดสุดยอด
อ่ะเพียนวัดเข้าเลยไหนคุณเน่งเพียนวัดเข้าเลยจ้ะมามาไหนคุณ
กล้องนี่บอกกล้องคุณตาบอก
ไม่ใช่
หิวรีบมาเร็วกลับบ้านแถวนั้นมันไม่มีร้านกับข้าวนะ
อืม กินด้วยกันกินด้วยกัน
ถ่ายพี่เมย์ถ่ายพี่เมย์ จะบอกจะบอกพี่เมย์กลายเป็นพี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
วัดหมดฟื้นนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ น้องเมย์บอกขอเหมาคนเดียว
มาแอดชัย
ตอนนี้พี่เมย์บอก
นี่นั่งกัน
คนนี้นะ
คำสายเลยคำสาย
มิยุกินะครับแล้วก็
มาไหม
สาวนะครับก็จะทาน
ตั้งกล้องตรงไหนดี เดี๋ยว โอ้โอ้โทษโทษ
กินข้าวกัน
เราจะตั้งกล้องตรงไหน เอาไหนน้องมนต์ แอดชัยมาแล้ว มันไม่มี
มากินข้าวกันเด้อ
มันจะโดนทับใช่ไหมคะ ใช่หนูจะเอาไปสุพรรณแค่สองอันเดี๋ยวก็ที่เหลือน่าจะแบ่ง แม่ ว่าเอาไป
แกงเห็ดน่าอร่อยมาก กี้แกงเห็ด เคยกินไหม กี้แกงเห็ดเคยกินไหม
โต้มา
โจไปนั่งโจไปนั่ง โจไปนั่งตรงนู้นก็ได้
ครับผมไม่เป็นไรครับมอนมอนครับไม่เป็นไร
เลยค่ะ
นี่นะคะ
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศ
น่าจะอดไม่ไหวแล้วล่ะ
คนที่อยู่เลยเด้อ อ่านคอมเมนต์ได้ไหม
สองคนมาช่วยกันตลอดเลยนี่สองหนุ่มนี่
ส่วนผมจะลอย
นี่นะคะอ่ะแอดชัยแอดชัยกินเลย
ไม่เป็นไรผมเห็นคลิปผมเห็น
เดี๋ยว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 
เร่งอยู่ครับ
นะคะไม่ได้ยกขึ้นขึ้นนิดนึงมันจะได้ฟัง
ครับอันนี้ก็รับประทานอาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงรับประทานแป๊บนึงนะครับ
ไม่มีใครไปเรียกพ่อฟื้นมากินข้าวเลย
อืมใช่ใครจะไปเรียกพ่อฟื้นกินข้าวหน่อยได้ไหม
นั่นไง
เอ้าโอ้
สวัสดีค่ะ
ตายแล้วแม่ครัวผมต้องใส่แว่นไหมฮะ
วันนี้พลาดสองครั้ง
เออเต็มเต็มๆแล้วนะครั้งที่สี่ในงานเข้าเลย
กลับบ้านได้เลย
ครับขออนุญาตจบที่นี้เจอกัน
ใช่
หน้าสวัสดี
กลับบ้านได้เลยถ้าพลาดครั้งที่สี่
เออหมดคำจะอธิบายเลยแล้วแหละ
โอ้ยยิ้มเลย
ตรงที่ครัวเท่ากินเมียงมึงเงี้ย
แต่ว่าเสือหิว
มาหาแม่เจอเลยเนาะ
ที่ครัวก็อยู่นี่ไงค่ะ
อ่ะอันยกเขา
อันนี้ก็ใช่ค่ะ
ครัวจะยืดไม่ถึงนะ ไปจบกันจะมือกันเนาะ
ค่อยก็ทำหน้าที่ลวกค่ะก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ต้องเป่านะแกงเห็ด
อมเลยเขาก็ยังกิน
อืม
มันกรอบกรอบนอก
ไอ้หนูก็เรา
เคี้ยวง่าย
เยลลี่
แซ่บ
คุณมิยุกินะคะ
แปลกเนาะคนญี่ปุ่นกินข้าวเหนียวเนาะผมก็แปลกแปลก
ไม่แปลกหรอก
ก็อยู่ประเทศไทยก็ต้องกินข้าวเหนียว
คุณกินข้าวเหนียวมาแปลก
คนไม่กินข้าวเหนียวแปลก
คนเชียงราย
คนที่บ่กินข้าวตอนนี้ก็แปลก
เดี๋ยวอีกสี่นาที
แกงแกงแปลกนะเนาะ
แม่แปลกเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินครับ
เสือไป
ผู้หนึงบ่อยู่แล้วผู้หนึงเป็นแทนเนาะ เจ้าละแทนกัน
ไม่ไม่เห็นออกมา
ผู้ใดเนาะ
ได้แล้วคือเราตัว
ถึงผู้ใด
ไม่ใช่มันไปกกอก
เดี๋ยวก็มาละ
ไม่ได้ยินเสียงแม่ออฟ
ตอนนี้
อัดคลิปบอกว่าเสือ
ก็ฮอดแล้วเอ่อเกาะฮอกไกโดอยู่
ที่มันไม่ฟังก็ออกมาจะเป็นไรแต่วันนี้เงียบเงียบสองเงียบสองวันแล้ว
แจ้ง
ที่ไม่ฟังคลิปไม่ฟัง
เมื่อกี้ก็ไลน์มาเต็มเลยบอกว่าไปไหนเขาไปไหนจะจะติดต่อทางไหน
สองวัน
หาหาคำตอบกันเราเอง หารเสือหายไปหนึ่งทหาร
ไม่นอนเลย
อันนี้ทหารนี่ก็ไม่ปากไม่เป็นเลย
พี่หล่อด้วย
น่าจะเหนื่อยมากเลยก็กินเกลือผมหน่อยเด้อตาลงไม่ได้อย่างไร หัวใจฉันเจ็บ ไอ้หนุ่มกรุงเทพมันมาแย่ง
โอ้ยร้ายจริงๆป้าทั้งบ้าน
เออป้าในบ้านวันนี้จะสวยสวยเลย
นั่นแน่
เอา
สำลัก
สำลักเข้าแล้วสิวะโอ้ยทางนู้นก็นุ่นๆสวยไม่แพ้กันเลย วันนี้นะครับชมเชยนะครับในการรำวันนี้โอ้โหชื่นใจมากนะครับสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆแล้ว เคยชมแต่ที่อื่นเนาะมาวันนี้ซ้อมแค่ประมาณหนึ่ง
ชมเนี่ยมันต่างกับชมเชย
ชมเชย
เชยชมมันนี่
ลำลำสวยมาก
สวยมากครับ
คนที่ไม่มาลำวันนี้ใช่ไหมลำสวยมาก
เอาจริงๆแล้วเขาพร้อมเพรียงดีมากเลย มีมีซ้าย มีขวา มีบนมีล่างด้วยนะหมุนด้วยนะลุงโอ้โหแบบเหมือนเราเรียนใหม่ๆเลยเนาะ
มือมือกันเองสิเบิดมือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้บนเรียนบน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันป้าบุญดินนะ
อยู่โน่นนะลุง
อยู่ข้างหลังนู่น
อยู่ข้างหลังลุงนู่น
ระวังเด้อ
ไม่รู้จะลำไหวเปล่าบอกซ้อมจนปวดขาน่ะ
ไม่วันนี้ให้คะแนนเลยนะครับเก้าเก้าครึ่งนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งคือคือรอยยิ้มแล้วก็
อ๋อ
เออเหลือรอยยิ้มนอกนั้นไปได้ตามน้ำได้
เราดูพรุ่งนี้รำกันสามคนหนึ่งสองสาม
ไปมั้ง
นี่
พี่เนงลุงตา
ถ้าคุณเน่งลำนี่ดังกระหึ่มแน่เลย ลำครั้งแรกคลิปปังแน่นอน
ดินแดนปลาดิบนั่นน่ะ
โอ้ดีใจมาก
ก้อยหอยนึกถึงคุณ
ก้อยหอย
คุณป้าชอบกิน
ข้าวเยอะอยู่บอกข้าวเยอะอยู่บอก
นี่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็คุณลุงก็นั่งทานข้าวกับคุณตาชาญมีพี่อนุวัฒน์ด้วยนะคะบาวนุนะคะ แล้วก็พ่อฟื้นนะคะ
ความรัก สามัคคีอยู่ใน
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ละ
แปด
ครับผม
เสียงอะไรอ่ะ
เอาอีกไหม
เสียงมาจากไสอ่ะ ผมวิ่งเลยนี่
นี่นะคะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเนาะก็
คอฟฟี่นะครับโอ้ย
วันนี้นะคะก็สนุกสนานกันนะคะทางนี้ก็อีกวงหนึ่งนะเพราะว่าโต๊ะมันเตียงมันมีสูงกับต่ำนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ อย่าลืม ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ สวัสดีค่ะ